มาแล้วค่ะ อิ๋วหิวเลยต้องมาที่นี่เลยค่ะ Hunger คนหิวเกมกระหายค่ะ <laughs> จะว่าไปก็เหมือนออกแบบนะคะ ไม่ใช่แค่หน้าตาค่ะ การแต่งตัวผูกพงผูกผ้าก็ใช่เลยค่ะ ถ้าเป็นรอบสื่อเนี่ยเขาก็จะมีการสุ่มจับว่าจะได้เมนูไหนนะคะ แต่อันนี้อิ๋วใช้เงินล้วนๆค่ะ
นี่นะคะเราอยู่กับเชฟพอและเชฟออย และก็ผู้ชิมอิ๋วโอค่ะ เราระดับเรานะคะเซเลบอย่างเราต้องนี่เลยค่ะ Fine Dining นะคะกับเชฟพอล
ร้านเขาก็จะแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนนะคะ ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบหรูๆนะคะ อิ๋วอยู่หรูๆแต่พอตัดภาพมา อ้าว สตรีทฟู้ดเฉยจ้าละเอียด
ความ
detail นางกวักก็มีจ้ะ นั่งแล้วรู้สึกอบอุ่นใจนะคะ เหมือนแบบอ่าบรรยากาศอยู่ที่เยาวราชหรือแบบร้านอาหารต่างๆนะคะ
detail มันละเอียดมากนะ กว่าจะให้แบบเป็นควันคนไม่ธรรมดา อืม
พวกเราทีม Hunger จะรับหน้าที่ดูแลทุกท่านในวันนี้ครับ อาหารของเราจะถูกเสิร์ฟในอีกไม่ช้า ตามที่นั่งที่ทุกท่านได้เลือกไว้ ที่ร้านนี้ไม่มีคำว่า ถูกหรือผิด มีแค่ความหิวของคุณ Enjoy ครับ
ค่ะ
เชฟแนะนำให้ทุกท่านผ่า rice cake ออกก่อน เพื่อให้ puree ผสมผสานกับองค์ประกอบอื่นๆ แล้วทานพร้อมกัน
แล้วอาหารก็เสิร์ฟมาพร้อมกับกระดาษที่ห่อหุ้มไว้ เราก็จุดไฟเวบนี่ค่ะคุณผู้ชม นี่เลยอาหารของอิ๋วแล้วก็เพื่อนโต๊ะเดียวกันกับอิ๋วนะคะ โอ้โห มันดูแบบหรูหรามากจ้า อ่ะหมุนหมุนโชว์หมุนหมุนโชว์ โอ้โห เอ๊ะ รู้สึกว่า detail คุ้นๆนะคะ แป้งเปิ้งอะไรอย่างงี้ อ่ะ ถ่ายเซลฟี่สักนิดนึงให้รู้ว่ามากินจริงๆค่ะ แล้วอิ๋วก็ทำการโชะชะ นี่ตามที่เชฟโตนบอกแนะนำไว้เลยนะคะ ทำทุกอย่าง แล้วก็ลองผสมหยิบกินมาเป็นคำๆ แต่ประทานโทษค่ะ เส้นใหญ่ เอ้ย แป้งนะคะ หลุดค่ะ
พริกไทยแรงว่ะ แล้วก็มีความเป็นผัดๆ ไอ้ขาวๆที่ห่อหุ้มอยู่เนี่ย มันเหมือนแบบอะไรสักอย่าง คุ้นเคยมาก เหมือนเพิ่งกินเมื่อเช้า คุ้นมากๆ
ด้วยความที่หิวกระหายนะคะ อิ๋วก็ได้ทำการคลุกเคล้านะคะ เออ ดู detail แล้ว อู้ มีความ luxury นะคะ เออ กุ้งตัวเบ้อเร่อมากค่ะ ดิฉันก็คว้าใส่มืองับกินตาม โห อร่อยมาก ดูสิคะเชฟต้นก็ทำอร่อยมากแค่ บรรยากาศก็จะแบบหรูหรานะคะ เออ มี chandelier แล้วก็นี่ค่ะ ตัดภาพมาดิฉัน มาเดินอยู่ในร้านของเชฟออยนะคะ ตักสู้สู้ชีวิตค่ะ บรรยากาศก็ เอ้ย เนี่ยดูดิมีแปะเปิดนะบ้าโอ้นะคะ เชฟมีอะไรทำอะไรมาบ้างนะคะ มีปฏิทงปฏิทิน แล้วก็มีผัดงอแงในราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าของอิ๋วเนี่ย อิ๋วทานอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นะคะ ถือว่าคุ้มมากเลย โอ้โห นี่ค่ะ มาสู้ชีวิตค่ะ แต่ไม่มีกระทะผัดอาหารค่ะ ก็ต้องเดินหากระทะกันต่อไปนะคะ แต่แต่แต่เออเขาเก็บ detail เยอะมากเลยนะคุณผู้ชม อิ๋วรู้สึกว่าเออ การมาเที่ยวสนุกมาก
แล้วทีนี้สิ่งนี้ค่ะเมนูที่เกี่ยวกับกินเลือดกินเนื้อ อันนี้คือแบบถามพี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่ามันเป็นพ็อปนะคะ ไม่ใช่แบบคนมากินแล้วทำโต๊ะเลอะนะคะ ไม่ใช่นะคะ ถูให้ดู มันไม่ออกค่ะ มันเป็นสติกเกอร์ สุดยอด ที่เขาจะ detail อะไรขนาดนั้น เออ
ในที่สุดก็ตั้งสติได้ว่าชั้นวางของต้องมีกระทะแน่จ้าจริงด้วยจ้า อิ่มจังอร่อยมากดูจากจานก็รู้นะคะ แล้วก็ใบบิลก็มาส่งค่ะ แต่จะบอกว่าถ้าเกิดใครสั่งเป็นแบบอ่า Fine Dining นะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร Hunger Surcharge จ้า สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เพิ่มขึ้นมา วัตถุดิบทุกอย่างก็เหมือนกันหมดค่ะ แต่เรื่องของอาหารเนี่ยอิ๋วถือให้อร่อยเลยค่ะ แล้วก็มีความว้าว แล้วก็ในการจัดสถานที่ถือว่าดีมากเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องของหนัง อันนี้ให้คุณผู้ชมลองไปตัดสินกันนะคะว่าดีหรือไม่ดียังไง ในใจอิ๋วก็มีคำตอบแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเรื่องการจัดสถานที่แล้วก็บิวบรรยากาศให้น่าดูน่าทานอิ๋วให้ร้อยเลย ใครอยากลองบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็มาได้เลยค่ะที่ชั้น G Groove ที่ CentralWorld นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ตามมานะจ๊ะ